สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวยๆ พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามารับชมทักทายสบายดีเด้อ มื้อนี้ก็สร้างก็มา เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ด กัดมื้ออื่นอาจสิได้เอาปูกระเบื้อง บ่ได้ก็ข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่วลาบปลา กับผักแม่ย่าปลูกไว้อยู่บ้านพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เอามากิน
งัวเขาลักเขา
งัวเขาลักเขากินหมักถั่วนี่เก็บสดๆจากสวนเลยจ้ะ
กินสิเบิด
เก็บสดๆจากสวน ลาบ ปลานิล ลาบแตว ลาบซอยก็กินไปแล้วเหลือแต่ลาบ ลาบหนึ่งก็แซ่บคือกันได้พี่น้องเอ้ย เต็มโคกบักใหญ่เลย บ่เต็ม หลายเติบไปนี่
ลงไปพี่น้อง
ใส่ผัก ลงไป โอ้หอมลงไป น่ากินอยู่เด้อ ทางเห็ดอยู่เห็ดกิน เซมาหน่อยแล้วรีบๆอยู่พี่น้องเอ้ย ไปเล่นน้ำเอื่อยเอื่อยกับบ่สนใจ <laughs> เอื่อยก็เล่นนี่แหละน้องเนยกับนัชชา เห็นในแคมๆของน้ำเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย
ไม่แต่อยากยันไม่แต่อยากลูกเอาเลย
เฮ้ย ฮะ ฮะ เอ้ย น่ะ
จะพูดเสือนะท้องนะ มันแต่อยากดึงคือ
ลมพัดท้องแล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งขาท้อง ดึกดักดึกดักอยู่ไม่แต่อยากยัน
นอนอยู่บ่เบิ่งเบิ่ง
แต่อยากอยู่
เบิ่งบังปุ้ง
เบิ่งสิ
<laughs> เมื่อเล่นเลย เมื่อเล่นมาเลย
เขายังจำได้คืนนี่พอดาวอ่ะ
พอได้บอกนั่นไหน
พอดาวอ่ะแอนเสียเขาไฟให้กูเด้อแล้ว ถ้าเปิดพัดลมไปดิ
<laughs> บอกหยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยว่ามานอนนำเสียค่าไฟนำเด้อว่ามาค่ามานอนเบิ่งหนังนำบอกหยอกเพิ่น เพิ่นยังจื้อได้อยู่
ใส่นัชชา
ผ้าหน่อยพอเดี๋ยวนี้
อยากหาผ้าหน่อย
ให้ไปเห็ดกับท้องเรื่องสุขสันต์วันเกิด
อ้าวขาหน่อยเบิ่งขาหาย
จ๊ะเอ <laughs> จ๊ะเอ เอ้ยเนยเอ้ยเล่นนั่งก่อยแน่เอ้ยเนยสิไปเล่นพุ่นล่ะ
บ๊ายบาย
เอาเลยมาคืนมันจะป้าไว้คือเก่าเด้อ เอาไปถิ่มไหน
มาหน่อยแม่น้ำมาหน่อยแม่น้ำมึง
ผ้าหน่อยห้าห้าขึ้นมาแต่ที่ยังนี่
แม่นบ่
ไปนะ
เออมาจำนะ
มึงจำกับมึงจำเฮ้ย
เอาไปเล่นเอาผ้าไปเล่นนะ
ไปเลย
เอ้ย นอนเบิ่งบัดนี้ เนยน่ะนอนนี่ได้นะชาก็นอนนี่ลงมานอนพื้น
ไปเลย
เสียนแป้นบ่จ๊ะ เฮ้ย สบายดี <laughs> เสียมาก บ่ได้ไปเล่นน้ำเอื้อยซ้ำเอื้อยก็เล่นอยู่บ่ได้พี่น้อง แคมๆห้องน้ำบ่ กับนัชชา
มันบ่อยากเล่นมันก็มาหาแม่มัน
อือ
มันสูงโพดว่ามันก็แรงมันก็ได้ก็แขนต่ำมันตกลงอันนี้
เนาะเล่นตามเด็กน้อยหั้นแหละเนาะพี่น้อง เสมาก็เอื้อยบ่เล่นนำแล้วก็มาหาแม่ไปเลย
จะไปทางใดล่ะ
เข้าในเฮือนนำแม่เลย ไห้เฮ็ดหยังเมื่อคืนนี่ ฮะเมื่อคืนเป็นหยังไห้
แล้วผมนอนบ่
ไห้โอ้ยสั่นบึนๆไห้ย้าน
โอ้มันตื่นมาจาก
จักมันตื่นหยังแล้วจักแม่นย้านหยังบ่รู้เลย
มันตื่นแล้วซ่ากับไปน่ะมันจัก
บ่ยังนอนอยู่หามันนอนพอนาชาออกมาได้แป๊บหนึ่งก็ไห้ดังเขา ปกติน่ะอยู่นำบ่ได้ไห้ ไห้ก็ไห้หิวนมแบบเอ๊ะเอ๊ะซื่อๆโอ้ยอันนี้พ่อจะเอาบ่อยู่เว้ย
คือเพิ่นย่านนี่บ่ หายซะ สักกะเลิกกะเลยบ่
คิดย้านอยู่
ย่านนี่นะคนใดมีของดีมีแขน
<laughs> ชำเนี่ยมัน
ทางนั้น
ทางเราบ่ใกล้ตลอดเลย
กระกาศชาติบ่
เอ๊ะ
กระกาศ
ปกตินะเรานอนกันสามคนสิเงยหัวกันได้ไว้ย้านเด็กน้อยปวดเหี่ยวแล้วลงไปเหี่ยวก็เลยบ่ได้กายไว้ ย้านเขาตกเถียงก็พอแรง <laughs> เอ้ย
ทางนั้นบ่ได้ดังมันอ่านไปดังแฮก
เอ๊ะ บักหามย้านหยังลูกเมื่อคืนนี่ ย้านหยัง น้อยๆนี่แต่ว่าลูกอัน คุโน่น่ะยาวๆเด้
เออ
บักหามไปสั่นตะป๊อกอยู่สิเตี้ยบ่ลูก กูมื้อนี้ ซื้อยามาให้กิน
อยากกิน
เพิ่มความสูง
บ่ไปไกลกูติดอาซา
ถามนัชชาว่านัชชารู้สึกอยู่บ่ว่าเมื่อคืนนี้เป็นหยัง
เฮ้อ นี่ก็ปีกไก่ป่า มันบ่เป็นไก่ป่าดอกขนาดนั้นมันไก่กูได้เลยเด้อนะซาเอ้ยขนาดนั้น
<laughs>
ใครเอามา
ยายอ้อยเอามาบ่
ได้ไหม
พ่อใหญ่บึ้งบ่ พ่อใหญ่บึ้งบ่
แล้ว
เลย ถามเอื้อยนัชชาดูเอื้อยนัชชาฮู้เมื่ออยู่บ่เมื่อคืนนี่ ลาวก็บ่ปากบ่ติง
เออ
เมื่อบ่นะซาเป็นบ้าไป
โอ้ยเขาเฮ็ดอันทรงผมเดียวกันเลยบัดนี้ <laughs> เป็นเสี่ยวฮักเสี่ยวแพง ใหญ่มากแล้ว อย่าลืมกันแหละใหญ่มาก
เอาไหม
เล็กน้อยปลาไหลง้อลบให้แน่
กินข้าวกินข้าวมา
เนยปลาไหลง้อลบให้ไม่เท่านะมันสิออกก็แล้วพู ได้ไล่ออกข้างออกคุณหมู
โอ้ไม่ออกจ้ะ น้ำก่อนเด้อ
เจเนยกับนาซาเนี่ยกินแล้วเนยนี่กินก่อนกับปอมพุ่นเด้อโอ้ยกินยากเด้
ใช่อะไรที่มียังก่อน
นาซากินปีกไก่ป่าโอ้
อ่า
แถวนั้นก็มีแต่ไก่เขาเด้อแล้ว
ไปมา ไก่ป่าแล้วใช้กับปลาต่อยังไม่ได้ ไปสิโตได้มันบ่มี
ทักเข้ามาไหม
ข่าวกินข่าวพี่น้องสบายด
สบายีดีเด้อพี่น้อง
เอาพริกเงินนี่มาเลยใช่เนาะ
อีกออกมาแต่สมพักแต่ว่ามาดีพี่น้อง
ข่าวเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อไปจากกัด
กินข่าวเด้อทันว่า เอาเงี้ยหน่อย
ตอนว่าน้อย เฮ้ยยันคือใหญ่เนี่ยเป็นยันบึง ยันขาเดียว
ออกกำลังกาย
ลายรถทั้งลูกมันร้อย
เรื่องงมบอก
นี่เราดูเลาะในช่วงอันตราย ว่าได้ล่มเอาสไลเดอร์เขาขึ้นลงอะ
ขึ้น
มันผ่าฮะ
ระดับมันครับ
ไอ้มันก็ตกเนาะ
กินไปหน่อย
มาพยากไปล้างมือเด้อ
ได้ไหมเนย
เรื่องขยะ
ใจยังชา
เอ้ยบ่ออกมาเนาะ
หรือว่าเขาไปบุญก่อนเนาะ
เลย
อ๋อคือมาปัจจุบัน
โอ้ยไม่นั่งกับไปมือเลย
โอ้ยเบิกมือก็บอกว่าแล้ว ดึงเอา แม่เลย ฟังเพลงกันฟังเร็ว
หยอกด้วยฮะ
หมูพาเลาะแต่ใต้ของเนื้อแล้วเจ้า สายเลาะ
คงพนัง เราเห็นเขาดูบนเหรอวะ เห็นแต่แถบนี่แล้ว
พอแค่ปลาอยู่แต่
แถบมัน เที่ยวแถบ หิมาลาดนี่แหละ
อุบลบ่
บนอยู่ไกลๆถึงเห็นว่า
บนหน่อยยันไป
อุบลแหละเขมราฐ
บ่เลี้ยวไต่ลงไปฝุ่น
ไม่ได้บ่
ใส่ลงไปอย่าง ทั้งคาโค ทั้งบ้าน ลูกมือเริ่มใส่ไปเลย ไปขึ้นไปหา
อำเภอเขมราฐ จังหวัดอำนาจเจริญบ่
อืม
จะได้อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ
ไปเที่ยวมาลาดนะอันอยู่ทางพุ่นทางคนเดินพุ่น
บาย
ทางบ้านอิหยังอันภาคอันบ้านอุดมไส้ปะนะบ้านตะบูไส้ปะ
บุญใช่
ทางใต้ทุก
ท่าเรือครับบุญใต้นะครับ
ทั้งพี่อันนี้ก็ ถ้าประสบประชุ่มพี่น้องพี่
เออทางทาประชุม
เขมราฐบ่ทางนั้นนะ
เออขึ้นมาละทางนั้น
เขมราฐมันก็สิอุบลอันนี้เนาะ
ใต้น้องไปแล้วอุบล แต่ขึ้นมาละเนี่ย บัตรประสลาด
เพื่อทราบไปใช่หรือนะ
โอ้ย ทำเห็ดให้เด้ เอื้อยเมื่อยเห็ดแต่เอื้อยลอยแคนเนี่ย
อืม
จะหายไปแล้ว
ไปฮะ เอาไปให้มันลง
นี่
ให้มันตกไก่มันได้มันคิ้ว คิ้วยางพารา
นี่เด้อ
จับขวดมาให้น้องเบิ้ง
มาเตะมา โอ้ย เดี๋ยว
คือมากกับเอาน้องซอยแล้วเลย
คือแลมโบ้เห็นว่าเขาเหมือนเนาะ
ไปจะไปบุญแช่ๆเหรอ ไปนี่เขาหมดไป แล้วเขาจัดแบบว่า อะไรงาน
ท่านเบิ่งเลยนะถ้าเห็นเลยมันเป็นอะไร
ไปเพื่อนเป็นสุ่มเป็นสุ่มไม่ได้ไปเพื่อนเพื่อน เป็นสุ่มเป็นสุ่มของใครของมันเด้อ
เธอเบิ่งหายแล้วเธอว่าวแล้ว
อืม
เธอว่าเธอหายเลยนะ
มันเว้าเอ้าเอ้า
ชอบไม่แซ่บเนาะบ่คงมันได้กิน
เขาเรียกว่าสายลาย
มันขวดมันขางแล้วเนาะมันข้างบ่มีบ่ก็เป็นหนึ่งมันบ่ไม่หรอก
บ่เห็น
ดึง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 
ต้นม่วงหน่อยต้นม่วงอ่อน
ดึง ดึง ดึงดึงดึง
เราต้นม่วงก็มีเนาะแล้ว ม่วงเขาน้องแม่ม
แม่แม่
เขาอยู่
แล้วพันลุนใช่ไหม
เออม่วงห้าตาย
ต้นเดียวไปเลยเนาะ
ใครเอามาปลูกน่าจะว่าใหญ่เจอ
ทำดีพี่น้อง เออบ่ได้เอาเมื่อเหรอ
ก็คือพันน้องแล้วบอก อนาคตให้มีเงินอีกเด็กปลูกกระท่อม กลางน้องอยู่น้องหน่อย มันมีเงินใส่โซลาร์เซลล์ลงไปน้ำใสเป็นตะเหลนแต่ว่า แต่ตอนนี้ยังไม่ทันมีเงินเนาะ เอาตัวนี้ให้ผ่านไปก่อน ตั้งทำสร้างบ้าน เอาแหงมาแล้วก็แข็งไว้ใช่ปะ
จุกกระจกกลางมันเหี่ยวน่ะ คอยจุกคือของก็คือ หยอดมันหยอดมัน เออเรียกมันผัดมันเบิ่งเลย งอนเลยมาจ้ะ นี่คือบอกเอากระป๋องมาให้แม่น้ำแน่เลย ไปซื้อเอาเถอะ บอกแล้วเอามาขายอีกแล้ว
เอามากินบ่
เอามาขายเอา เขาให้เขาเลี้ยงเขาโขกออกมาเงี้ย กินสักพักเงี้ยไม่ขนุนนะแบบ ชุดจี้เริ่มมีแล้วว่าเนาะ
มีกระโตะ กะมันห่างอยู่ เป็นชิปได้มือน่ะได้ตัวหนึง
อืม
เขาก็ไม่จะห้ามเลย
เนาะ ไม่ทานทำไมอ่ะ
เป็นบ่ตก
มือมืออีกแล้ว
น้องดีดเลยน้องดีดแต่น้องเนยมาสั่นแหละ เอาให้มันอันนั้นเอง
เออเนยพอแล้ว
หลับตาทุ
ปลาแล้ว
อย่ามาถึงตามดูค่ะ น้ำน้อย
ลมบ่ เบื้องได้พ่อบ่พ่อ
ไม่สั่งแล้วจ้ะ
ไหลเนี่ยนะคันอยู่บ่พ่อกับบ่พ่อกล่องหนึ่งนี่แบบ
บ่พอคนหาซื้อน้ำไก่บ่มีบ่
เอาเลย
แกเพื่อนเขาน่ะ
ลายนี่นะ
ป้าตัวจกมือเข้าไปเดี๋ยวนะคือจกอยู่ในผู้ก็กำไว้ผู้ กระเดวกระเดวอยู่
เดินท่อมาที
อืม
อีหยังเนาะน่ะ
ได้ลาบปลาพี่อะได้คือสุดยอด ลาบปลาพี่แห่งสุดเลย ยังแซ่บ
หำ
กลับมาต้องเลย
หำเอ้ย
ต้องแบบจังหวะปลาพี่แห่งขนาด
เจ้าว่า ไอ้ธันวาน้อย ธันวาน้อยเอ้ยฝุ่นมันอยู่เองมาแล้วบัดนี้ เนาะเนาะเนาะ
แซ่บน้องเอ้ย
เออ เฮ็ดยังอะนะ ออกกำลังกายบ่ถีบบ่ถีบบ่เบิ่งโปรแกรมว่าอยู่ในเครื่อง
โอ้เซมาเสร็จเอื้อนไปแท้ว่ะกิ้งไปกิ้งมา
อืม
เอ้ย อย่าหายเด้อ หูเด้อ เออ เออเออ
พบกันใหม่พี่น้องสบายดี
เออ